สถานีตำรวจภูธรบางปูตั้งอยู่เลขที่ 949 หมู่ 4 ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ ในพื้นที่ทั้งหมดรวม 9 ไร่ ประกอบด้วยอาคารที่ทำการ อาคารที่พักข้าราชการตำรวจ อาคารเก็บของกลาง มีเขตพื้นที่รับผิดชอบ 65 ตารางกิโลเมตร จำนวน 4 ตำบล 21 หมู่บ้าน มีประชากรตามทะเบียนบ้านจำนวน 86,869 คน ประชากรแฝงประมาณ 150,000 คน ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ประกอบอาชีพรับจ้างในโรงงานอุตสาหกรรม นิคมอุตสาหกรรมบางปู และกลุ่มโรงงานฟอกหนัง สภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ตั้งของโรงงานอุตสาหกรรม มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญคือ เมืองโบราณ สถานตากอากาศบางปู มีแหล่งสถาบันการเงิน ร้านค้าทอง และร้านสะดวกซื้อ สถานภาพอาชญากรรมทั้งปีมีคดีเฉลี่ยจำนวน 2,000 คดี มีพันตำรวจเอกวิชิตบุญชินวุฒิกุลเป็นหัวหน้าสถานี สถานภาพอัตรากำลังพลชั้นสัญญาบัตรจำนวน 46 นาย ชั้นประทวนจำนวน 71 นาย รวมทั้งสิ้น 117 นาย สถานีตำรวจภูธรบางปูได้มีการดำเนินโครงการโรงพักเพื่อประชาชนมาอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง โดยมีโครงการที่เด่นและสำคัญดังนี้ 1. ด้านบริการทั่วไป อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่มาติดต่อราชการด้วยการติดป้ายบอกทางอย่างเด่นชัดตลอดเส้นทางทั้งถนนสายหลักสายรอง จัดที่จอดรถสำหรับประชาชนอย่างเพียงพอ มีการให้บริการณจุดเดียว One Stop Service ประกอบด้วย งานแจ้งความร้องทุกข์ แจ้งเอกสารหาย เปรียบเทียบปรับ ประกันตัวผู้ต้องหา งานขออนุญาตต่างๆ พร้อมจัดเจ้าหน้าที่ไว้บริการอย่างเพียงพอ มีนายตำรวจร้อยเวรบริการร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ให้คำแนะนำการติดต่อราชการให้กับประชาชนให้ได้รับความสะดวกรวดเร็ว จัดสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน เก้าอี้พักรอ หนังสือพิมพ์ นิตยสาร น้ำดื่ม ทีวี อินเทอร์เน็ต และ Wi-Fi ฟรี มีป้ายประกาศพันธสัญญาการให้บริการประชาชน การประกาศตัวอย่างเปิดเผยของผู้กำกับการหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรบางปู 2. ด้านอำนวยความยุติธรรมทางอาญา เพิ่มความสะดวกและรวดเร็วให้กับประชาชนด้วยการจัดพนักงานสอบสวนให้เพียงพอในการรับแจ้งความทั้งคดีอาญาและคดีจราจร มีการจัดเจ้าหน้าที่สืบสวนคู่กับพนักงานสอบสวนเพื่อร่วมกันออกตรวจที่เกิดเหตุ มีห้องสอบสวนเด็ก ห้องชี้ตัว ห้องพบทนาย ห้องควบคุมผู้ต้องหา มีความสะอาดมั่นคงปลอดภัย มีปุ่มกดสัญญาณเตือนภัยให้สิบเวรหรือผู้ต้องหาแจ้งภัยมายังศูนย์วิทยุเมื่อมีเหตุฉุกเฉินหรือเกิดเพลิงไหม้ มีการประชุมพนักงานสอบสวนและผู้เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบและเร่งรัดสำนวนค้างเก่าเป็นประจำทุกสัปดาห์ มีการบูรณาการพนักงานสอบสวนร่วมกับเจ้าหน้าที่สืบสวนในคดีที่สำคัญ อาทิ คดีปล้นร้านทองที่บางปูนคร คดีน้องฆ่าพี่ชิงทรัพย์ที่บางปูนคร และคดีคนต่างด้าวฆ่าชิงทรัพย์ที่เจริญสินธานี ซึ่งสามารถติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้ด้วยความรวดเร็ว มีอาคารเก็บรักษาของกลางขนาด 400 ตารางเมตรเป็นสัดส่วน จัดระบบการเก็บรักษาของกลางในคดีอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย รักษาความสะอาดให้คงสภาพเดิม และมีการขายทอดตลาดรถจักรยานยนต์ของกลางเมื่อคดีถึงที่สุด 3. ด้านการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ในด้านนี้ถือเป็นหัวใจหลัก ซึ่งถ้าสามารถป้องกันเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ จะทำให้ลดสถิติคดีอาญาทุกกลุ่มได้ ลดภาระงานในสถานีตำรวจลงได้เป็นลำดับ ในพื้นที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรบางปู มีการจัดตั้งจุดบริการตามยุทธศาสตร์ของพื้นที่เป็น 4 จุด คือ จุดบริการประชาชนเทคนิค โคกพร้าว คลองเก้า ตำรุ และอีกหนึ่งศูนย์ป้องกันปราบปรามยาเสพติด โดยมีนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรเป็นหัวหน้าควบคุมทำให้การสั่งการของผู้บังคับบัญชาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมีความพร้อมรับมือกับอาชญากรรมทุกด้าน พัฒนาจุดบริการประชาชนให้พร้อมบริการประชาชนในทุกด้านเสมือนกับสถานีตำรวจย่อย ได้มีการประชุมวิเคราะห์สถานภาพอาชญากรรมทุกสัปดาห์ นำข้อมูลจากการวิเคราะห์มาทำการวางแผนการจัดสายตรวจอย่างเป็นระบบ และทุกวันศุกร์เสาร์จะนำอาสาสมัครที่มีการอบรมไว้แต่ละชุมชนมาร่วมปล่อยแถวป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่จุดเสี่ยง จุดล่อแหลมเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง และร่วมกันตั้งจุดตรวจจุดสกัดเป็นลักษณะดาวกระจายซึ่งจะทำให้สามารถป้องกันอาชญากรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดทำข้อมูลท้องถิ่นอย่างเป็นระบบ ประวัติบุคคลสำคัญ แฟ้มประวัติบุคคลพ้นโทษบุคคลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยมีการจัดเก็บในระบบคอมพิวเตอร์เว็บไซต์แฟ้มเอกสารและตามโครงการควบคุมอาชญากรรมแบบไร้รอยต่อ ในด้านการป้องกันยาเสพติดได้จัดทำโครงการโรงงานสีขาวบรรยายให้ความรู้ด้านยาเสพติดกับพนักงานและสุ่มตรวจสารเสพติดตามโรงงานต่างๆในปี 2556 มีการตรวจสารเสพติดจำนวนกว่า 4,000 คนจำนวน 40 โรงงาน สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เน้นย้ำให้สถานีตำรวจมีการฝึกยุทธวิธีซักซ้อมแผนเผชิญเหตุเป็นประจำและสม่ำเสมอเพื่อให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติมีความเข้าใจและพร้อมในการปฏิบัติ ผลจากการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องทำให้นำไปสู่การจับกุมคดีที่สำคัญหลายคดี สถานีตำรวจภูธรบางปูได้เล็งเห็นถึงอาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนื่องมาจากการเจริญเติบโตทางด้านสังคมเศรษฐกิจจึงได้เพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลความปลอดภัยโดยการติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดแบบ IP Camera เชื่อมโยงภาพจากจุดต่างๆมายังสถานีวิทยุตำรวจภูธรบางปู โดยมีเจ้าหน้าที่ประจำตลอด 24 ชั่วโมง เมื่อมีเหตุเกิดขึ้นสามารถกดปุ่มสัญญาณเตือนภัยจากจุดติดตั้งกล้องจะมีภาพและเสียงปรากฏขึ้นเจ้าหน้าที่วิทยุจะสามารถสั่งการให้สายตรวจถึงที่เกิดเหตุได้อย่างรวดเร็วจะทำให้บริหารจัดการเหตุการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะนี้ได้ทำการติดตั้งไปแล้วจำนวน 16 จุดและจะเพิ่มเป็น 100 จุดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนให้ครอบคลุมทุกพื้นที่รับผิดชอบ 4. ด้านการควบคุมและจัดการจราจร จัดระบบและวางแผนการจราจรโดยศูนย์ควบคุมการจราจรและลดอุบัติเหตุประจำสถานีสามารถวิเคราะห์ข้อมูลการจราจรและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุโดยได้สร้างศูนย์ควบคุมการจราจรย่อยช่วยเหลืออำนวยความสะดวกบริเวณแยกตำรุ คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ และทางเข้านิคมอุตสาหกรรมบางปู โดยใช้เทคโนโลยีควบคุม ประชาชนส่วนใหญ่ใช้รถจักรยานยนต์ในการเดินทางสถานีตำรวจภูธรบางปูตระหนักถึงความปลอดภัยบนท้องถนนจึงจัดอบรมให้มีความรู้ดำเนินการตามโครงการ หมวกนิรภัย 100% เพื่อลดความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาจราจร โครงการเพิ่มประสิทธิภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรฝึกทักษะการใช้อาวุธปืนอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันตัว เพิ่มทักษะการใช้อาวุธปืนพกประจำกายลดความเสี่ยงของตำรวจจราจรในการเผชิญเหตุ 5. ด้านการบริหารและพัฒนาบุคลากร บริหารจัดการข้อมูลข่าวสารโดยเพิ่มความรวดเร็วในการสั่งการและปฏิบัติงานด้วยระบบ e-com ซึ่งเป็นการทำงานผ่านระบบเครือข่ายสื่อสารข้อมูลความเร็วสูงมีเซิร์ฟเวอร์ทำหน้าที่บันทึกจัดเก็บข้อมูลทำให้สามารถสั่งการหรือส่งข้อมูลถึงผู้ปฏิบัติได้อย่างรวดเร็วขึ้นอีกทั้งยังสืบค้นข้อมูลหนังสือสั่งการต่างๆได้อย่างรวดเร็วและลดปริมาณการใช้กระดาษเพื่อสิ่งแวดล้อม พัฒนาบุคลากรโดยจัดให้มีการฝึกเป็นประจำสถานีตำรวจภูธรบางปูได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการเข้าแข่งขันประกวดการฝึกระดับภาคได้รับรางวัลชนะเลิศ มีการจัดโครงการอบรมการสนทนาภาษาอังกฤษ โครงการฝึกยิงปืนทางยุทธวิธี และการต่อสู้ป้องกันตัวในระยะประชิด โครงการอบรมการป้องกันอัคคีภัย มีการดูแลทุกสุขของผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างใกล้ชิด โดยจัดโครงการอาหารกลางวัน โครงการสนามเด็กเล่น โครงการเคาะประตูดูแลหลังบ้าน โครงการสวัสดิการกตตรสภ.บางปู มอบรางวัลให้กับข้าราชการตำรวจที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ นอกจากนี้ สถานีตำรวจภูธรบางปูยังได้เล็งเห็นถึงสุขภาพและพลานามัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ครอบครัวและประชาชนในพื้นที่ จึงมีแนวคิดในการจัดทำโครงการสร้างสนามฟุตซอลพร้อมอาคารอเนกประสงค์เพื่อรองรับการทำกิจกรรมของประชาชนในพื้นที่ และต่อมาได้รับการอนุมัติงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการจำนวน 21 ล้านบาท ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบสถานีโดยการปลูกต้นไม้ ปรับปรุงที่จอดรถรักษาความสะอาดอยู่เป็นประจำ ปรับปรุงห้องรับประทานอาหารกลางวันให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ปรับปรุงห้อง One Stop Service สำหรับประชาชนเพื่อให้ได้รับความสะดวกในการรับบริการ ปรับปรุงห้องศูนย์ปฏิบัติการสปก.สภ.บางปู เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน สถานีตำรวจภูธรบางปูจะยึดถือและปฏิบัติตามนโยบายการบริหารราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและเข้าใจเข้าถึงพัฒนา เราจะปกป้องคุ้มภัย ใส่ใจบริการ มุ่งมั่นพัฒนาระบบงาน บนพื้นฐานการมีส่วนร่วมของประชาชน
ยรติวินัยกล้าหาญมั่นคงตามซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันมิเคยคำนึงถึงชีวัน